จะอัปเดตการถอนเงินนะครับ ว่าจะถอนได้จริงไหมนะครับ ขั้นตอนแรกผมขอล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็ จะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ วันนี้ผมก็เป็นวันแรกนะครับ ที่จะได้ถอนเว็บนี้นะครับ คือผมใส่ ลงทุนไป สองแสน ซาโตชินะครับ ผมก็จะได้ สามวันเนี่ยผมก็จะได้ หกหมื่น ซาโตชินะครับ ได้วันละ สองหมื่น ซาโตชินะครับ มันเป็นเว็บเว็บลงทุน ขั้นต่ำ หนึ่งแสน ซาโตชินะครับ ก็จะได้วันละหมื่นนะครับ แต่ว่าเขาจะให้ถอนขั้นต่ำ ห้าหมื่น ซาโตชิ นะครับถอนขั้นต่ำนะครับ ห้าหมื่น ซาโตชินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ห้าหมื่น ซาโตชิเนี่ย ก็ต้องห้าวันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเราฝากทุก เราฝาก หนึ่งแสนเนี่ย ก็จะห้าวันถึงจะได้เบิกทีหนึ่ง ผมก็เลย ฝากไป สองแสน เลย ฝากไป สองแสน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะได้วันละ สองหมื่น ซาโตชิ สองหมื่น ซาโตชิ สามวันก็จะได้ หกหมื่น ซาโตชิ ซึ่งผมก็จะได้เบิกทีเดียว หกหมื่น ซาโตชิ ภายใน สามวันนะครับ เราก็จะมา เบิกกันให้ดูเลยนะครับว่า จะเข้าจริงไหม เข้าเร็วเร็วไหม อ่า อ่าขั้นตอนแรกก็ไปที่เบิกเงินนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็น อันนี้ตรงนี้เป็นเป็นยอดที่เราได้นะครับอ่าหกหมื่นซาโตชินะ อันนี้ก็คือขั้นต่ำที่เขาจะให้ถอน ได้นะครับ ถอนมากกว่านี้ได้ครับ แต่ว่าถอนต่ำกว่าห้าหมื่นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ไปหกหมื่นนะครับ หกหมื่น แล้วก็มาดูที่ ตรงนี้นะครับ มีปุ่มเบิกเงินนะครับ เมื่อเราใส่จำนวนเงินไปแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดปุ่มเบิกเงินเลยนะครับ โอเค แล้วเว็บก็จะ มาหน้าพามาหน้านี้นะครับ เพื่อจะ ให้เรากด confirm นะครับ ก็ เราก็ให้เรามาตรวจสอบตรงนี้นะครับ ว่าข้อมูลที่เราเขา ให้มาตรงนี้ถูกต้องไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอแปลเป็นไทยนะครับ ก็คือเว็บมันก็จะบอกว่า ระบบการชำระเงินเนี่ยเข้าที่กระเป๋าบิตคอยน์ใช่ไหม บัญชีกระเป๋าบิตคอยน์อันนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็ตรวจสอบนะครับว่ามันตรงกับบัญชีกระเป๋าบิตคอยน์ของเราหรือเปล่านะครับ อ่าแล้วก็ข้างล่างนี่ก็คือยอดนี้ คงค้าง ยอดที่เราจะถอนนี่นะครับ ก็ หกหมื่น ซาโตชินี่ใช่ไหมอ่า เราก็มาตรวจสอบนะแล้วค่าธรรมเนียมการถอนเนี่ย เราไม่มีค่าธรรมเนียมการถอนสำหรับการดำเนินการนี้นะครับ ก็คือจะฟรีนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ในวงเงินที่ หกหมื่น นะครับ แล้วก็ถ้าเราตรวจสอบแน่นอนแน่ใจแล้วเนี่ย ก็ให้เรามากดยืนยันตรงนี้เลยครับ ผมก็กดยืนยันนะครับ อ่า ผมก็ได้กดยืนยันไปแล้วนะครับ อ่า แล้วมันก็จะขึ้นเขียวๆอย่างนี้นะครับ ขึ้นเขียวๆอย่างนี้นะครับ ก็ให้เราไปดูที่กระเป๋าบิตคอยน์ของเรานะครับ ตอนนี้ อ่ายังผมยังมีอยู่แค่ สิบสามซาโตชินะครับ เพราะ สิบสาม บาทนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะเบิกเข้าธนาคารไปสอง สองงวดติดใช่ไหม ก็อันนี้ก็พันสอง แล้วก็อันนี้อีก สี่ร้อยสิบห้า บาท ผมเบิกเข้าธนาคารไปแล้วนะ ก็เหลือเท่านี้นะครับ เมื่อเรามาเราเรากดไปแล้วเนี่ย มันมีหมายเลขยืนยันอะไรให้เราแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เรามาที่กระเป๋าบิตคอยน์นะครับ ก็ลอง refresh ดูสักทีหนึ่งนะครับ ถ้า refresh แล้วมันยังไม่มาเนี่ย ก็ รอสักพักนึงนะครับ ก็ให้เรารอให้เรารอสักพักหนึ่งครับ แต่เขาว่าเว็บนี้จะเข้าเร็วมากนะครับ ก็ให้เรารอไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูหน้านั้นนะครับ ระหว่างที่รอนี่นะครับ ผมก็ จะพาไป สอนการสมัครอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อท่านใดที่ยัง ที่ยังไม่รู้ที่ยังสมัครไม่เป็นที่มามาดูใหม่นะครับ เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็จะได้สมัครกันเป็นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ด้านล่างที่คลิปนี้เช่นกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ ผมก็จะออกจากระบบก่อนนะครับ ล็อกเอาท์ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ คนที่มาสมัครใหม่นะครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็ เขาจะมี แพ็กเกจให้เราเลือกนะครับ อยู่ห้าแพ็กเกจนะครับ ก็คือ นี่นะครับ ก็เราสามารถมาคำนวณได้นะครับ คือ แต่ละแพ็กเกจเนี่ยจะมีกำหนดการคืนทุนภายในสิบวันนะครับ สิบ วันนะครับ ก็คือ ผมจะอธิบายแพ็กเกจแรกเลยนะครับ แพ็กเกจ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ ก็คือ ขั้นต่ำเนี่ยเขาจะให้เราลงทุน หนึ่งแสนซาโตชินะครับ อ่า หนึ่งแสนซาโตชินี่นะครับ เราก็จะมาดูแพ็กเกจ หนึ่งแสนก็จะ สิบ วันเนี่ยนะครับถึงจะคืนทุน หนึ่งแสน ผลกำไรที่ที่ได้รวมมาเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งแสน อ่า หนึ่งแสน เท่ากับที่เราลงทุนไปนะครับสำหรับแค่สิบวันเต็มนะครับ ก็จะได้หนึ่งแสนเต็ม ถ้าเราลงทุนไป สองแสนล่ะ สองแสน ก็จะมาดูตรงนี้นะครับ ก็จะได้สอง สองแสนเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าเราจะ รวมทั้งผลกำไรเนี่ยเราก็จะจะได้ถึง สิบ วันเนี่ย สองแสนคืนทุนนะครับ ก็คือ เว็บเนี้ยเป็นเว็บกินกินเงินระยะยาวนะครับ ก็คือ ไม่มีการหมดอายุครับ ก็กินไปได้ตลอดเรื่อยๆนะครับ ก็สิบวันเนี่ยครับ ก็จะได้ สองแสนคืนทุนมานะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นกำไรของเรานะครับ แต่ว่าเว็บแบบนี้นะครับ ก็คือจะอยู่คงจะอยู่ไม่ไม่ไม่ยาวเท่าไหร่ ก็ พยายามรีบๆโกยครับ พยายามรีบๆโกย อ่ะ นอกเรื่องกันมานานแล้ว ก็ จะสอนสมัครเลยแล้วกันนะครับ อ่า เข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็มากดที่สร้างบัญชีนี่นะครับ ถ้าใครที่ยังเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเหมือนผมก็ให้แปลเป็นภาษาไทยโดยการคลิกขวาครับ แล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วให้เราแปลเป็นภาษาไทยตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือกดที่ตรงนี้นะครับสำหรับ Google Chrome นะครับ ก็จะมี ปุ่มแปลภาษาไทยให้นะครับเนี่ยตรงนี้พอกดตรงนี้ไปแล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เรากดแปลภาษาไทยนะครับ อ่า เข้าเรื่องนะครับ อ่าสร้างบัญชีเนี่ยกดตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป เขาจะเว็บเขาก็จะพาไปหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้ ก็จะให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ข้างบนนี้ก็เป็นชื่อเต็มของเรานะครับ ชื่อเต็มเราเนี่ยที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ เป็นชื่อเต็ม และข้างล่างอันนี้อันที่สองเนี่ยนะครับ ก็เป็นชื่ออ่า ชื่อสำหรับไว้ล็อกอินของเรานะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็มาอันที่สามนะครับ อันที่สามนี่ก็เป็น กำหนดรหัสผ่านของเรานะเราก็สามารถรหัสผ่านอะไรก็ได้อย่าให้เป็นตรงกับรหัสผ่านที่เราใช้กับอีเมลเราจริงๆนะครับ พยายามตั้งรหัสผ่านขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็อันที่สามอันที่สี่เนี่ยนะครับ ก็คือ อ พิมพ์รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันที่ห้านี่ก็คือบัญชีบิตคอยน์ของคุณก็คือบัญชีกระเป๋าบิตคอยน์ของเราเนี่ยนะครับ อันที่หกนี่ก็คืออีเมลของเรานะครับ เราก็ใส่กรอกอีเมลของเราเข้าไป และอันที่เจ็ดก็พิมพ์อีเมลอีกครั้งนะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ ฉันไม่ใช่อ่าฉันเห็นด้วย กับข้อกำหนดและเงื่อนไขเนี่ยนะครับ ติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดสมัครตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านนะครับไป เช็คที่กระเป๋าเอ่อไปเช็คที่อีเมลของของเรา สักทีอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า ผมก็ได้สมัครมาหลายวันแล้วผมก็ลืมกันว่ามันจะมีแจ้งมาที่แจ้งไปให้ยืนยันที่อีเมลหรือเปล่านะครับ ก็ลองไปเช็คที่อีเมลดูถ้าเกิดว่ามีฮะให้ยืนยันก็กดเข้าไปกดอีเมลที่เขาส่งไปนะครับ กดเข้าไปยืนยันอีเมลก่อนนะครับ เมื่อยืนยันอีเมลเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยครับ ก็ใครที่ ไม่มีให้ยืนยันอีเมลเนี่ยก็กดที่เข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับ เมื่อกดเข้าสู่ระบบมาเนี่ย พอกดเข้าสู่ระบบมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้มาทำการฝากฝากเงินก่อนนะครับ ก็ ลงทุนเป็นเงินลงทุนของเรานะครับ ก็คือ อ ทำการฝากใหม่นี่นะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ กดปุ่มทำการฝากใหม่ครับ แล้วก็ มาที่เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ก็ ให้ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะลงทุนนะครับ ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงปุ่มนี้นะครับ ถ้าใครจะฝากหนึ่งแสนก็กดไปเลยครับ กดปุ่มนี้ครับ เขาก็จะพามาหน้านี้นะครับ เมื่อพามาหน้านี้เนี่ย เราก็ให้เอาตรงนี้นะครับ รหัสกระเป๋าบิตคอยน์ของเขาเนี่ยครับ ให้เอาตรงนี้ คัดลอกไปเลยครับ คัดลอกไป คลิกขวาแล้วก็กดคัดลอกไปนะครับ แล้วก็ให้เราไปที่กระเป๋าบิตคอยน์ของเรานะครับ ว่า ก็ให้ไปกดที่กระเป๋าบิตคอยน์ กดส่งส่งส่งตังค์นะครับ กดตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ก็ให้เราใส่จำนวนเงินที่เราจะต้องการส่งไปให้เว็บเขานะครับ ก็คือ เราจะส่งไปหนึ่งแสนนะครับ กดเข้าไป หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ให้ใส่กระเป๋าบิตคอยน์เมื่อกี้นะครับ กระเป๋าบิตคอยน์ของเขาเนี่ย อันนี้นะครับ ให้ใส่กันอันนี้ครับ เอามาคัดลอกมาวางตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงกลางนี่นะครับ แล้วก็ส่วนอันล่างเนี่ยนะครับ ก็คือ ให้เราพิมพ์ พิมพ์คำอะไรก็ได้ครับ ที่เรา ว่าทำเกี่ยวกับเว็บเนี่ยครับ พิมพ์ไปเลยครับ หรือไม่ต้องพิมพ์ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือแต่ว่าก็พิมพ์เอาไว้เพื่อเตือนความจำของเราเนี่ยนะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามากด confirm ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปกด confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ และส่วน อ่า เดี๋ยวผมจะพามาหน้าแรกกันนะ ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะก็ต้องขอแปลเป็นภาษาไทยนะฮะ ส่วนข้อมูลตรงนี้นะครับก็คืออันแรกนะครับก็คือเป็น balance ของเรานะก็คือเงินที่เราได้ทุกวันนะครับสามช่องแรกนี้นะครับ ที่เราจะเบิกก็คือยอดแรกข้างบนนี้นะครับ ที่เราจะเบิกได้นะครับอันนี้นะครับ แล้วก็มาอันล่างอันกลางอันกลางนี่ก็คือเงินฝากของเรานะครับ ที่เราฝากเข้าไปฮะ สามอันเนี้ยก็คืออันแรกเลยก็คือยอดรวมเงินฝากของเรานะแล้วก็อันที่สองครับเงินฝากที่ใช้อยู่ตอนนี้นะ อันที่สามก็คือเงินฝากครั้งล่าสุดนะฮะ แล้วก็ สามอันล่างสุดนี่นะครับ ก็คือ การถอนทั้งหมดนี่นะครับ แล้วก็รอรออันนี้ก็คือรอการยืนยันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ การถอนครั้งล่าสุด อันนี้นะครับ ก็คือเว็บนี้ผมก็เพิ่งจะเพิ่งจะสมัครไปนะครับเพิ่งจะได้ถอนครั้งแรกเหมือนกัน ก็ ยังไงเดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาถ้าเงินมันเข้าแล้วเนี่ยผมก็จะ มา อัดคลิป ตัดต่อเข้ามาให้ให้ให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆนะครับ ว่าเข้าจริงหรือไม่นะ ถ้าไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาอัปเดตการถอนเงิน เว็บ FS fundstream ให้ให้ให้ดูกันนะครับ ก็ซึ่งที่ผมอัดคลิปไว้เมื่อวาน แต่ผมก็ยังไม่ได้ลง ก็เพื่อที่จะมาตัดต่อในคลิปนี้ฮะ ก็คือ การถอนเงินนะครับของเว็บนี้นะครับ เมื่อวานนี้อัดอัดคลิปไป อัดคลิปกดถอนไปนะครับ แต่ว่าเงินก็ยังไม่เข้านะครับ ประมาณถอนไปตั้งแต่เช้านะฮะ ก็มาเข้าตอนตอนดึกนะครับ ก็คือเข้าจริงนะครับ ตอนนี้ก็เข้าแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ยอดนี้นะครับ เข้าเมื่อคืนนี้นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจะมาเปิดดูตอนเช้านี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเว็บเนี้ยที่มีข่าวว่าเงินบางคนยังไม่เข้ายังไม่เข้านะครับ เงินบางคนไม่เข้า เว็บจะบินอะไรก็ตอนนี้ยังไม่บินนะครับ ก็ยังเข้าอยู่นะครับ มาทำคลิปยืนยัน อันนี้คือการถอนเงินครั้งแรกของผมนะครับ ก็ยังเข้าอยู่ครับ แต่เพื่อนคนไหนที่จะลงทุนนะครับ ก็ให้คิดดูก่อนนะครับ ก็ลอง ลงทุนน้อยๆครับ อย่าไปลงเยอะครับ เพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าเว็บจะบินหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ที่เว็บมันจ่ายช้า ผมว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นที่บิตคอยน์มันขึ้นราคานะครับ ราคาสูงนะครับ มันก็เลยจ่ายช้านะครับ แต่ก็เขาคงจะรอแบบว่าให้บิตคอยน์ราคาลดลงหน่อยอย่างเงี้ยเขาถึงจะจ่ายนะ มันจะบิตคอยน์มาวันหนึ่งมันจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ แต่ก็ เขาก็คงจะรอครับ รอช่วงจังหวะบิตคอยน์ลดราคานะครับก็ถึงจะจ่ายมา ก็เมื่อคืนก็ได้มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็นการยืนยันนะครับ ว่าจ่ายมาแล้วนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับ ใครที่จะสมัครก็ลิงก์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนะครับ ถ้ามันไม่จ่ายแล้วยังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตบอก ให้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 ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ หรือว่าผมจะวงเล็บไว้ข้างหน้าคลิปวิดีโอเก่านะว่าเว็บนี้ไม่จ่ายแล้ว เว็บนี้ไม่จ่ายแล้วนะครับ ก็ไงก็กดติดตามกดซับไว้ด้วยนะครับ เวลาอัปเดตมาก็เพื่อนๆก็จะได้รู้ข่าวสารก่อนนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้นะครับ ก็มายืนยันนะครับว่ามันจ่ายจ่ายจริงนะครับ จ่ายแล้วนะครับ สวัสดีครับ